สอนทุกคนพูดค่ะ เป็นคำว่าสวัสดีในภาษาญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนพูดพร้อมกันนะคะ
おはようございます。
เดี๋ยวให้ทุกคนพูดพร้อมกันนะคะ โอไฮโยโกไซมัส
โอเคครับ แล้วก็สวัสดีผู้บริหารคณะครูนะครับดีผู้บริหารคณะครูนะครับ แล้วก็ตัวแทนนักเรียนนะฮะรวมถึงผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะในการที่มาจัดฐาน ไทยนาฏวาดศิลป์นะครับมาง่ายๆเลยนะครับหรือว่า Harmony of Language and Art นะฮะ Harmony of Language Language เราก็บอกอยู่แล้วมันแปลว่าภาษานะฮะซึ่งในบูรณาการนี้ก็จะมีภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น อังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ and art และ art art ในที่นี้มันจะแล้วก็ and art และ art art ในที่นี้มันจะเป็น art ศิลปะ แล้วก็ art นาฏศิลป์ว่าบทเรียนในการที่ให้เห็นภาพกว้างและเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกบทเรียนในการที่ให้เห็นภาพกว้างและเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกจริงๆนี้จะมีเวิร์กช็อปทำในตัวอย่างเนี่ยนักเรียนไปช่วยหยิบมาเลยทั้งหมดเลยนะฮะโอเค เป็นการพูดคุยนะฮะแล้วระหว่างทางนี้ก็จะเป็นการอ่า พี แอล ซี กันในการที่จะถามตอบได้เลยนะครับโอเค มันอาจจะดูเหมือนว่าเอ้ยทำไมมีแต่เต้นรำเต้นรำแบบนี้มันมันวิชาการตรงไหนนะฮะเราจะมาเจาะลึกในหลายรายละเอียดเลยว่าเอ้ยทำไมตอนนี้มันมันมันดูเป็นกิจกรรมเราจะได้ยินเสียงกระแสเยอะมากเลยจากผู้ปกครองหรือว่าบางท่านผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้เด็กทำแต่กิจกรรมแบบนี้แต่กว่าที่นักเรียนจะทำกิจกรรมได้เราต้องมองถึงเบื้องเบื้องหลังว่า ความรับผิดชอบเขาต้องมีกว่าเขาจะซักซ้อมกว่าเขาจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของบริบทต่างๆตามหน้าที่นะครับมันต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะรวมถึงสิ่งสำคัญเลยการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะฮะอันนี้เราจะเห็นได้ว่าภายใต้งานไทยนาฏวาดศิลป์ของโรงเรียนสาธิตยานากาวาเนี่ยอันนี้ปัจจุบันนี้เป็นปีที่สี่ในภาพนี้เป็นปีที่สามเราจัดที่โรงละคร โรงละครอบจนะฮะโอเค โอเคครับตอนนี้มี ระหว่างนี้สามารถถามได้เลยนะหรือว่าพูดคุยไปด้วยอันนี้เราจะเห็นได้ว่าม หนึ่ง นักเรียนจะใช้เทคนิคของการเรียนแบบบูรณาการโดยการสร้างละครตะวันตกโดยเราโรงเรียนเป็นโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เอาละครญี่ปุ่นมาโดยการสอดแทรกการเขียนบทละครโดยภาษาไทยแล้วก็ลงมือปฏิบัติโดยใช้ นาฏศิลป์และก็ศิลปะนะครับเพราะในเรื่อง ดำเนินการเองส่วนม สอง เนี่ยเราจะบูรณาการในเรื่องละครไทยซึ่งในวิชาภาษาไทยเนี่ยครับเราเราเห็นอยู่แล้วว่านักเรียนจะต้องเรียนวรรณคดีไทยนาฏศิลป์ก็ต้องปฏิบัติทางนี้เรายุบชั่วโมงที่มันรู้สึกว่า ตอนนี้เสียงน่าจะเริ่มดังกัน ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่ากำลังคุยในเรื่องประเด็นนี้ถูกต้องไหมครับ <laughs> โทษนะฮะโอเคเพราะเดี๋ยวถ้าเสียงดังไปเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไม่ได้ยินข้อมูลตรงนี้ที่ชัดนะฮะโอเคเดี๋ยวจะมีมันจะมีช่วงเวลาที่เราจะ พี แอล ซี กันนะครับเดี๋ยวจะให้คุณครูแต่ละท่านสามารถเปิดเวทีในการพูดคุยได้นะครับโอเค ทางนี้เดี๋ยวนะครับขอพื้นที่ตรงนี้ในการที่จะอธิบายนะครับนิดหนึ่งโอเคครับอของมสองนะครับจากที่เราต้องเรียนแบบแยกวิชาซึ่งวิชาภาษาไทยเราเรียนหกสิบนาที ภาษาอังกฤษเราเรียนหกสิบนาที ภาษาญี่ปุ่นเราเรียนหกสิบนาทีนาฏศิลป์เราเรียนหกสิบนาทีนักเรียนเยอะแล้วครูสั่งงานแยกออกไปแต่ละคาบมันเยอะมากทั้งนี้เราเห็นถึงความสำคัญว่าเราจะรวมทุกวิชาเนี้ยมาอยู่ในสี่ชั่วโมงซึ่งสี่ชั่วโมงนี้เราเห็นได้ว่าการเรียนแบบนี้จะเรียนตอนมหาลัยถูกต้องไหมครับเป็นแนวสมรรถนะทั้งนี้โรงเรียนสาธิตยานากาวาก้าวนำการศึกษาโดยการที่นำกระบวนการตรงนี้มาใช้ในปีนี้ซึ่งนักเรียนของโรงเรียนสาธิตยานากาวามหนึ่งถึงมสามมีทั้งหมดห้าสิบคน เราเลยจัดบูรณาการแบบว่าเรียนพร้อมกันทั้งโรงเรียนเลย นะฮะโดยการที่มาเรียนเอาตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางทุกอย่างเนี้ยที่เห็นว่าเป็นไปได้มายกรวมกันแล้วก็มาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของอ่า constructivism นะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับแล้วก็อันนี้วันนี้ที่จะมีเวิร์กช็อปให้ทำคือเรา ใน construction มันจะมีสี่หัวข้อนะครับใช้ภาษาไทยกว่าเพราะผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะฮะหัวข้อแรกนะครับเป็นการสำรวจนะครับหัวข้อที่สองการทดลองนะครับแล้วก็การเรียนรู้จากการกระทำลงมือทำนะครับแล้วก็การทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้อันนี้เราเคยใช้เทคนิคตัวนี้เป็นวิทยากรให้กับอบจภูเก็ตครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นผลงานของอบจภูเก็ตโดยหยิบมาเป็นตัวอย่างสอง สอง สองกลุ่มนะครับโดยเพื่อให้เห็นภาพนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ ลงมือปฏิบัติกันด้วยนะครับเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวจะให้คุณครูแต่ละวิชาให้เขามาชี้แจงว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆนะครับเริ่มจากภาษา อังกฤษก่อนก็ได้ฮะโอเคครับขอเชิญครูเพลงนะฮะ
ก็สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเองก็เป็นหนึ่งในครูผู้สอนรายวิชาบูรณาการฐานนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้ามองว่ารายวิชาภาษาอังกฤษเราทำอะไรบ้างนะครับ ในห้องเรียนปกติของเราเป็นการเรียนแกรมมาการ ใช้ภาษาอังกฤษหลักภาษาซะส่วนใหญ่นะครับ ในรายวิชาพอมาอยู่ในรายวิชาบูรณาการนะครับ รายวิชาภาษาทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นการดึงในเรื่องที่เป็นการ communication หรือว่าการสื่อสารนะครับ มาจัดการเรียนการสอนซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียนหัวข้อของ การเขียนอุปมาอุปไมยในภาษาอังกฤษก็มีเช่นเดียวกันเนื้อหาที่เหมือนกันตรงนี้นะครับมา สอนร่วมกันนักเรียนจะเรียนทีเดียวไปเลยสามภาษานะครับสามเนื้อหาที่มีใจความเดียวกันนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดสื่อสารออกมาผ่านการแสดงนะครับมาเขียนบทบทละครบทเพลงต่างๆนะครับเป็นการพูดง่ายว่าเอาภาษามาใช้ในหน่วยบูรณาการนี้นะครับนอกเหนือจากการเรียนหลักวิชาในห้องเรียนนะครับขอบคุณครับ สำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ สอดคล้องกันกับภาษาอังกฤษนะครับลำตัวอย่างเชิญครูอ้อนะครับในรายวิชาภาษาไทยครับ
อันนี้เดี๋ยวขอเสริมให้น้องภาษาญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นภาษาที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานมาจากตั้งแต่ช่วงประถมนะคะ ทีนี้ภาษาญี่ปุ่นมันเพิ่งเริ่มมีตอนมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าพื้นฐานการสามารถที่จะใช้ได้ของระหว่างภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมุมของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราเรียนเสริมเข้าไปในช่วง ที่ทำบูรณาการเนี่ยก็จะเป็นเน้นในในส่วนของคำศัพท์ ทีนี้พอมันปลายทางที่เราจะมีงานการแสดงนะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือจากทางคุณครูบ้าง เพราะว่าในบาง part ที่เราจะต้องใช้เป็นละครร้องแบบตะวันตกอะค่ะ มันจะต้องร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งมันจะต้องเข้ากับเนื้อเรื่อง ซึ่งอันเนี้ยพอคิดประโยคในเชิงภาษาไทยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย บาง part มันคำศัพท์มันสูงอะค่ะ ก็จะต้องให้คุณครูที่เป็นมิโฮเซนเซกับกับครูฟ้านะคะ ที่เป็นคุณครูภาษาญี่ปุ่นทั้งไทยและญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยเกลาให้ แต่ว่าเด็กๆก็จะต้องฝึกซ้อมในการที่จะร้องแล้วก็ออกเสียงด้วยตัวเอง คือเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าคุ้นเคยกับภาษาญี่ปุ่น อันนี้คือใน part ของภาษาญี่ปุ่นที่ที่เข้ามาแจมด้วยนะคะ อย่างปีนี้เนี่ยก็ปรับให้มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเหมือนครูชาวบอกว่าเราเรียนพร้อมกันทั้งโรงเรียน เพราะว่าเราหวังว่าตอนปลายเทอมเนี่ยเราจะทำโขนยานากาวะนะคะ ซึ่ง เราก็ทำมาทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสของ การเสด็จสวรรคตของพระพันปีหลวงด้วยนะคะ เราก็เลยเรียนแบบแพ็คทั้งสามมไปเลย แล้วก็ทำเป็นโขนยานากาวะนะคะ ซึ่งจะทำเป็นสามภาษาก็ไม่รู้ว่าจะต้องลุ้นกันขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนรามเกียรติ์เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ และบาง part ก็ติดต่อให้มิโฮเซนเซต้องแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เข้าใจง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราหวังว่าพระองค์ท่านเนี่ยสนับสนุนโขนมาแล้ว เราก็อยากจะใช้จุดเด่นของโรงเรียนเราตรงนี้จะทำให้มันแบบ เท่าที่เราจะทำได้กันนะคะ ตามกำลังของคุณครูและเด็กน้อยๆของเรานะคะ ก็จะทำในส่วนแบบนี้ในส่วนของภาษา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภาษาไทยเองเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนในการเดินเรื่องอยู่แล้ว แล้วก็ในการซึมซับเข้าไปนะคะอยู่แล้ว เมื่อจะต้องแสดงออกผ่านสุนทรียะในด้านของนาฏศิลป์ แล้วก็ใช้งานอาร์ตในการทำฉากทำเสื้อผ้าทำแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าจะเห็นในบอร์ดเนี่ยที่มีอยู่มาเราก็ยกให้ โดยส่วนมากแล้วก็คือแบบถ้าเป็นชุดเนี่ยเด็กก็จะพยายามแบบ create เองแล้วก็เย็บกันขึ้นมานะคะถ้าเป็น เครื่องไทยเนี่ยครูซาวเขาก็จะสอนให้เด็กเนี่ยนุ่งให้เป็นแล้วก็จริงๆตอนนี้ครูเกือบทั้งโรงเรียนเราก็จะแต่งเครื่องไทยเป็นนะคะเพราะว่าวันที่แสดงจริงๆแล้วแบบเด็กนุ่งกันยี่สิบคนอย่างเงี้ยค่ะคุณครูแทบจะทั้งหมดอะค่ะจะต้องมาแล้วเย็บ เขาเรียกอะไรนะนุ่งนุ่งเครื่องตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณครูทุกคนต้องมาช่วยเพราะว่าต้องมาเรียนรู้จากครูซาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของการทำงานเชิงบูรณาการด้วยไม่ใช่การเรียนบูรณาการอย่างเดียวคือแพ็กทีมทีมครูและแพ็กทีมนักเรียนแล้วแพ็กระหว่างครูกับนักเรียนเป็นบูรณาการค่ะ
ครับเมื่อกี้จากที่ครูอ้อแล้วก็ครูเพลงนะครับรวมถึงครูฟ้าแล้วก็มีครูเฟย์ด้วยนะครับแล้วก็มี เซนเซด้วยนะครับ การบูรณาการแบบนี้ปีนี้เทอมนี้ครับเราจะมายุบรวมเมื่อเมื่อปีก่อนนู้นเราจะแยกเนี่ยครับแต่การแยกแบบนี้เราก็มีการไป เข้าไปสังเกตรวมไปไปดูอันนี้แล้วก็มาวางวางแผนกันปีนี้ก็เลยเห็นถึงความสำคัญว่าเราลองดูซิว่าหลายโรงเรียนส่วนตัวนะฮะก็อายุสามสิบแล้วก็คิดว่า ก็ยังไม่